สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เรื่องเล่าลี้ลับ เรื่อง สาบสมิง บทที่ 14 โดยลูกคนเดียว ยังไม่ทันที่นิ้วจะถึงไกปืน มือข้างหนึ่งกระชากปืนไปจากเขา ร่างของจอมภพล้มคว่ำก่อนจะดีดตัวกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็ว อาการหัวเสียปรากฏชัดเจนเมื่อเห็นหน้าของชัชวาล ลูกน้องเขาสะพายปืนบนไหล่ แกทำอะไรของแกชัด นายกำลังโดนมันลวง ชัชวาลตอบกลับมาด้วยความสงบ ลวงเหรอ เปล่าเลยชัด ฉันกำลังจะฝังกระสุนเข้าไปในหัวไอ้เสือผีนั่นต่างหาก นายกำลังจะเสียกระสุนอาคมให้กับต่อไม้ เขาพยักหน้าไปทางด้านหลังของจอมภพ ไม่เชื่อนายดู ถึงจอมภพจะยังโมโหอยู่ก็ยังหันกลับไปดูแล้ว ก็ต้องเย็นวาบทั้งไขสันหลัง ไม่มีร่างเสือหรือเงาดำ มีเพียงตอไม้ตายซากท่อนหนึ่งตั้งนิ่งอยู่ในจุดที่เขาจำได้ว่าเสือผีเคยยืนอยู่ เขาก้าวเท้ายาวจนเกือบหลุดออกนอกเขตคาถาแต่ดีที่ชัชวาลเหนี่ยวไหล่ไว้ได้ทัน ผมว่านายไปนอนพักเถอะครับ เดี๋ยวผมเฝ้ายามต่อเอง แต่ฉันมั่นใจว่าเห็นมันจริงๆ ผมเห็นแต่นายยืนมองเข้าไปในป่าแล้ว จ้องเป็นเหมือนจะยิงอะไร แต่นายเล็งไปที่ตอไม้อันนั้น ผมเลยลุกขึ้นมาห้ามนายไว้ แกไม่เห็นมันจริงๆ นายกำลังโดนอาถรรพ์ของมันเล่นงาน นายก็รู้ว่ามันต้องการทำลายกระสุนอาคม จอมภพเงียบ ชัชวาลมองที่ราวป่าซึ่งมืดสนิท เงียบสงัดอยู่เช่นเดิม มันอยู่แถวนี้แหละนาย คอยหาโอกาสจัดการพวกเรา แต่นายไม่ต้องห่วง หลังจากโดนตะกรุดของหลวงพ่อ มันก็เหมือนจะอ่อนแรงลงไปเยอะ จอมภพยังคงนิ่งทบทวนความคิดของตนเอง เขามั่นใจว่าต้องเป็นมันอย่างแน่นอน ลูกศิษย์พรานดำเดินไปสุมไฟให้แสงสว่างขับไล่ความมืดมิดออกไปแล้วจึงกล่าวย้ำ นอนเถอะครับนาย พรุ่งนี้เรายังมีงานหนักอีกมาก เจ้านายของเขาจึงยอมเดินไปล้มตัวลงนอน ไม่กี่อึดใจต่อมา ชัชวาลก็ได้ยินเสียงกรนเบาๆเขาทิ้งตัวลงนั่งข้างกองไฟแล้วเติมฟืนจนไฟลุกสว่างโพลง สายตาของเขากวาดมองในความมืดรอบๆด้าน โสตประสาทและสัญชาตญาณของพรานชำนาญไพรบอกเขาว่าเสือตัวนั้นยังคงป้วนเปี้ยนอยู่ไม่ห่างไกลนัก บางครั้งที่ลมพัดก็ยังคงได้กลิ่นสาบสางของมันอยู่ แม้จะแผ่วบางไม่ชัดเจนแต่กับเขามันรุนแรงเข้มข้นเหมือนเสือร้ายอยู่ตรงหน้าเลยทีเดียว ลูกน้องคนสนิทของจอมภพนั่งอยู่จนกระทั่งเกือบใกล้รุ่ง เสียงแมลงและนกบางชนิดเริ่มร้องอีกครั้ง เขาเติมฟืนอีกรอบแล้วล้มตัวนอนข้างกองไฟ ชัชวาลมั่นใจว่าภูตร้ายหลบหนีไปแล้วอย่างแน่นอน เหลือเวลาอีกประมาณ2 ชั่วโมงถึงจะเช้า เขาหลับตาลงอย่างเหนื่อยอ่อน จอมภพถูกปลุกด้วยกลิ่นหอมชวนหิวของอาหารบางอย่าง เขาดึงกายลุกขึ้นนั่ง มองทางชัชวาลที่นั่งหันหลังให้พร้อมทำอะไรบางอย่างอยู่หน้ากองไฟ มันเป็นเช้าที่อากาศค่อนข้างขมุกขมัว หมอกลอยอ้อยอิ่งพิงเขาสูงตระหง่านห่างไกลออกไป ชายหนุ่มปิดปากหาวแล้วพาตัวเองมานั่งยองมองดูลูกน้อง ชัชวาลกำลังย่างไก่ขนาดพอดี กลิ่นหอมกวนจนกระเพาะเขาร้องโครกคราก แกไปเอาไก่มายังไงชัด ไม่มีเสียงปืนสักนัด ชัชวาลตอบเรียบๆผมเลียนเสียงไก่ตัวเมียนาย ไอ้นี่มันหลงกลเลยตะครุบจับ จอมภพผงกหัวไม่กล่าวอะไร เขาลุกขึ้นยืนมองยังตอไม้นั้นอย่างคลางแคลงใจ ชายหนุ่มลูบคาง เมื่อคืนแกไม่เจออะไรแปลกๆบ้างหรือไงชัด ไม่ครับนาย ปกติดีทุกอย่างครับ แล้วชัชวาลก็ง่วนอยู่กับไก่ย่างอีกราว5 นาทีก็ยกลง เขาหยิบมีดพกตัดแบ่งเนื้อส่งให้ จอมภพรับมาเคี้ยวช้าๆ อร่อยเหมือนเดิม กินด้วยกันสิชัด เขารับคำเจ้านายทั้งคู่แบ่งกันกินไก่ตัวขึงนั้น พร้อมทั้งยังเปิดอาหารกระป๋องแกล้มอีก2 อย่าง เกือบ8 โมงเช้าแสงแดดจึงเริ่มสาดส่อง ทั้งจอมภพและชัชวาลก็พร้อมสำหรับการผจญภัยตามล่าเสือร้ายอีกครั้ง ลูกศิษย์พรานดำนำทางเขากลับมายังจุดเดิมเมื่อวาน หลังจากตรวจดูร่องรอยต่างๆเขาก็ชี้ให้เจ้านายของเขาดูรอยตีนบนพื้น มันยังเจ็บอยู่นาย รอยตีนขวาเหมือนจะเดินเป๋ๆแล้วยังชี้รอยนอนพักของเสือร้าย ซึ่งอยู่ห่างออกไปเล็กน้อย เมื่อคืนมันวงเวียนอยู่แถวนี้นาย น่าจะเพิ่งออกไปได้ไม่นาน มันคงหาโอกาสเล่นงานเรา ชัชวาลผงกหัวรับ เป็นไปได้ครับนาย ปีศาจในตัวเสือนั่นคงบังคับให้มันอยู่แถวนี้ ผิดจากวิสัยสัตว์ป่าบาดเจ็บทั่วไป ตามมันต่อชัด มันคงยังไปได้ไม่ไกล ชัชวาลไม่พูดอะไร เขามองรอบๆแล้วก้าวนำตามด่านเล็กๆเส้นหนึ่ง อีก2 ชั่วโมงต่อมา จอมภพก็พบว่าตัวเองยืนหอบหายใจเบาๆ อยู่บนสันเขาช่วงหนึ่ง เขามองรอบด้านเห็นเพียงต้นไม้แน่นทึบ เลยออกไปคือแนวไม้เขียวประดุจน้ำทะเลสุดลูกหลูกตา ชัชวาลนั่งลงบนหินก้อนหนึ่งเขาครุ่นคิดบางอย่างจนจอมพ่อถามไม่ได้ มีอะไรเหรอชัด ผมกำลังสงสัยครับนายว่าเสือตัวนั้น มันกำลังพาเราไปในสถานที่แห่งหนึ่ง ที่ไหน หุบสมิง หุบสมิง เขาทวนชื่อนั้น หุบสมิงเป็นหุบเขาตอนหนึ่ง ซึ่งอยู่เกือบใจกลางอุทยานแห่งชาติหนองเสื้อร้อง แวดล้อมด้วยดงไม้หนาทึบ นอกจากนั้นยังเป็นที่อยู่อาศัยของฝูงช้างขนาดใหญ่อีกหลายฝูง ทำไมแกคิดอย่างนั้น ผมไม่แน่ใจนะครับนาย แต่เส้นที่ไอ้เสือผีนำเราไปเป็นเส้นทางลัดที่ใกล้ที่สุด ในการเดินไปหุบสมิง ที่นั่นเป็นป่าทึบ โอกาสของมันจะมีมากยิ่งขึ้น ต่อให้มันไปป่าหิมพานต์เราก็ต้องตามมันไปชัด ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงอยากล่ามันมากขนาดนี้ ข้อนี้แม้แต่ชัชวาลเองก็ไม่เข้าใจ ถึงจอมภพจะชอบล่าสัตว์เป็นกีฬา แต่เขาก็ไม่เคยมุ่งมาดปรารถนาจะล่าสิ่งมีชีวิตใดมากเท่ากับเสือปีศาจตัวนี้เลย หรืออาจจะเป็นโชคชะตาก็ได้ ชะตากรรมกำลังทำงาน แต่ที่หุบสมิงอันตรายมากนะครับนายทั้งช้างทั้งไข้ป่า แล้วก็ไม่แน่ว่าเราอาจจะเจอกับพวกเจ้าหน้าที่ด้วย ฉันไม่กลัวชัด ฉันต้องการจบงานของฉัน ชายหนุ่มโคลงหัวอย่างราใจ จอมภพดื้อดึงจะพาตัวเองและเขาไปสู่ความตายจริงๆลูกน้องคนสนิทไม่ได้พูดอะไรอีก เขาปล่อยให้เจ้านายพักอีก10 นาทีจึงออกเดินทางต่อ คราวนี้ชัชวาลนำทางโดยไม่สนใจรอยของเสือผีแล้ว เขาแน่ใจว่าถึงยังไงก็ต้องพบกับมันที่หุบสมิงอย่างแน่นอน หลังจากพักกลางวัน ชัชวาลก็บอกกับจอมภพว่าไม่เกิน6 โมงเย็นวันนี้ ทั้งคู่ก็น่าจะถึงปากทางเข้าหุบสมิง เจ้านายของเขาดูเงียบกริมเล็กน้อย พวกเขาออกเดินกันต่อ ชัชวาลนำทั้งคู่ขึ้นสันเขาแล้วตัดลงเพื่อข้ามห้วยเล็กๆ บริเวณริมห้วยเขาพบรอยตีนของเสือผีอีกครั้งหลังไม่เห็นมานาน มันกินน้ำและหลบพักอยู่ที่นี่สักพักใหญ่ๆเลยนาย เหมือนจะออกนำหน้าเราไม่เกินครึ่งชั่วโมง เส้นทางต่อมารกทึบขึ้นทุกขณะ ต้นไม้เริ่มมีสภาพใหญ่โตมากกว่ารอบนอก เนื่องจากว่าป่าไม้บริเวณนี้ไม่เคยถูกสัมปทานเช่นป่ารอบนอกของอุทยานแห่งชาติ ป่าไพรแถบนี้จึงยังสมบูรณ์และอุดมด้วยสัตว์ป่านานาชนิด ครั้งหนึ่งนกจำนวน 3-4 ตัวบินผ่านหัวของพวกเขาไป ตลอดช่วงเวลาที่เหลือจอมภพระวังตัวทุกย่างก้าว เขาไม่เคยเข้าในใจกลางป่าที่ทึบมากขนาดนี้มาก่อน ส่วนสำหรับชัชวาลนั้นในอดีตได้เข้าล่าสัตว์ในหุบสมิงหลายครั้ง จนกระทั่งพบเจอเหตุการณ์ประหลาดกับทิดน้อยแล้ว เขาเองก็ขยาดที่จะเข้าสู่หุบสมิงเหมือนกัน ทั้งคู่ไม่พบร่องรอยของเจ้าเสือร้ายอีกเลยจนกระทั่งเกือบ6 โมงเย็น ชัชวาลจึงหยุดพัก พวกเขาอยู่บนสันเขาซึ่งชันและสูงกว่าทุกเขาที่ผ่านมา บริเวณที่หยุดยืนเป็นชานผาหินยื่นล้ำเข้าไปในหุบเขากว้างใหญ่สลับด้วยดงไม้รกทึบ และบางส่วนเป็นทุ่งหญ้าขนาดเล็ก จอมภพก้าวไปยืนอยู่เหนือชานผานั้น ถึงไม่มีใครบอกเขาก็รู้ได้ว่าเบื้องหน้าคือหุบสมิง สถานที่ที่สมบูรณ์ที่สุดของที่นี่ ดวงตะวันกำลังจะลับเหลี่ยมเขา ประกายสีส้มอ่อนพราวทั่วจนทำให้หุบเขาสมิงสวยงามเกินบรรยาย ชัชวาลปล่อยนายของเขาซึมขับบรรยากาศชั่วครู่ก่อนเตือนให้เร่งหาจุดพักแรม ทั้งคู่เดินตามด่านแล้วตัดลงประมาณ500 เมตรจึงพบกับลำห้วยเล็กๆ จอมภพตัดสินใจเลือกบริเวณนั้น ถึงแม้ชัชวาลจะไม่เห็นด้วยเนื่องด้วยแถบนั้นรกทึบ ไม้ขึ้นเบียดเสียด แต่ก็ต้องจำใจเพราะดวงตะวันเริ่มอ่อนแสงลงทุกขณะจนทั่วบริเวณเกือบจะมืดสนิท ลูกศิษย์พรานดำวางกระเป๋าสะพายหลัง แล้วเร่งรีบหาเศษไม้กิ่งไม้สำหรับก่อไฟโดยเร็วที่สุด เขาลืมสังเกตรอบด้าน เสือใหญ่ที่หลบหลังพุ่มไม้รกทึบจึงมีโอกาส มันกระโจนพรวดออกมาหมายตะปบเขาที่ลำคอ ชานนท์นำวันชัยและเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอีก2 คน เดินออกตรวจตามแนวชายขอบอุทยานแห่งชาติด้านที่ติดกับชุมชน เขาได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเสือผีมากมาย ทั้งการสังหารสัตว์เลี้ยงอย่างโหดร้าย หรือการที่ตาเฒ่าคนหนึ่งยืนยันเป็นมั่นบอกว่าเขาเห็นเสือตัวนั้นกลายร่างเป็นคน จนกระทั่งมาถึงชายป่าช่วงหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของทิดน้อยไม่มากนัก ทิดน้อยเองก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายเช่นกัน ไอ้แดงหมาของเขาถูกลากหายไปเมื่อเดือนก่อน ชานนท์มองเห็นซากของสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นห้างยิงสัตว์กองระเกะระกะอยู่ด้านล่างโคนไม้ใหญ่ เขาขมวดคิ้วเดินเข้าใกล้ เจ้าหน้าที่อีก2 คนออกเดินตรวจโดยรอบมีเพียงวันชัยเท่านั้นที่ตามมากระชั้นชิด รอยยังใหม่อยู่เลยผู้ช่วย สัก2-3 วันนี้เอง วันชัยนั่งลงสังเกตร่องรอยต่างๆ งั้นก็ช่วงที่เราทำค่าย ครับ น่าจะช่วงนั้นแหละครับ พี่ชัยพอเดาได้ไหมว่าใคร ชานนท์ถามเรื่อยๆ สายตาคมกริบจ้องมองลูกน้อง วันชัยทำท่าครุ่นคิดแล้วเหลียวมองไปยังตำแหน่งบ้านของทิดน้อย เมื่อสมัยก่อนทิดน้อยเองก็ถือเป็นพรานสมัครเล่นคนหนึ่ง พี่ชัยสงสัยทิดน้อย เขาส่ายหัว ทิดน้อยมีเพื่อนสนิทอยู่คนชื่อชัชวาล เป็นลูกน้องคนสนิท หรืออาจจะเรียกได้ว่าคู่หูของนายจอมภพครับ ผมสงสัยว่าคงจะเป็นชัชวาลมากกว่า ชานนท์หัวเราะในลำคอ ทำไมพี่ชายไม่บอกมาเลยล่ะว่าสงสัยนายจอมภพ เอ เมื่อวันชัยไม่พูดเขาจึงพูดต่อ ในอำเภอนี้เหลือนายพรานที่มีชีวิตอยู่ไม่กี่คน ส่วนใหญ่ก็แก่จนเลิกล่าหมดแล้ว เหลือคนน่าสงสัยแค่นายจอมภพเท่านั้น แล้วถ้าอย่างนั้นนายจอมภพจะล่าอะไรล่ะครับ ผมว่าพี่รู้คำตอบดีอยู่แล้ว เสือตัวนั้นยังไงล่ะ แล้วเขาก็ชี้ทางด่านเล็กอันทอดยาวเข้าสู่ผืนป่ารกทึบ ติดกล้องอีกสักตัวแถวนี้แหละพี่ อาจจะจับภาพมันได้ วันชัยพยักหน้าล้วงหยิบกล้องดักถ่ายภาพสัตว์ป่าจากกระเป๋าหลัง ชานนท์เปิดกล้องแล้วตั้งค่าต่างๆ เขาตั้งไว้ให้กล้องถ่ายทั้งภาพนิ่งและวิดีโอเคลื่อนไหว พอเสร็จแล้วชายหนุ่มก็หยิบกระดาษขึ้น มาเขียนพิกัดกล้อง วันเวลาตั้งกล้อง สถานที่ แล้วเขาก็ลองถ่ายภาพดูเมื่อเรียบร้อย ชานนท์ก็หันไปจัดการกับกล้องอีกตัวในแบบเดียวกัน ส่วนวันชัยและลูกน้องหาทำเลที่จะติดตั้งกล้องดักถ่าย เขาเลือกต้นไม้ใหญ่ริมด่านของทั้งสองด้านเยื้องกันเล็กน้อย แล้วจึงทำการตัดต้นไม้ขนาดเล็กที่จะขวางหน้ากล้อง เนื่องจากกล้องดักถ่ายภาพสัตว์ป่าจะถ่ายอัตโนมัติ เมื่อพบการเคลื่อนไหว หรือบางรุ่นก็จะถ่ายเมื่อจับความมองโอนในตัวของสัตว์ป่าได้ หลังจากติดตั้งกล่องใส่กล้องดักถ่ายเรียบร้อย ชานนท์ก็นำกล้องใส่เข้าไปก่อนจะไปคลานสี่เท้าอยู่หน้ากล้อง เขากลับมาเปิดดูภาพ เมื่อเห็นว่ากล้องสามารถถ่ายภาพเขาได้ทั้งตัว โดยไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดหายไป ผู้ช่วยหนุ่มก็ยิ้มออกมาได้ เขาจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทำแบบเดียวกัน ถือเป็นการฝึก เกือบ15 นาทีทุกอย่างจึงเสร็จสิ้นลง หวังว่าจะถ่ายมันได้นะผู้ช่วย วันชัยพูดขึ้นชานนท์ยิ้ม เราติดกล้อง10 ตัว ในทุกบริเวณสำคัญที่สัตว์ป่าส่วนใหญ่จะต้องผ่าน ถ้ามันมีจริงอย่างน้อยเราต้องได้รูปมันบ้าง ครับ หวังว่าอย่างนั้น แล้วผู้ช่วยจะเอายังไงต่อ ตอนนี้ผมอยากคุยกับทิดน้อยหน่อย พี่ชัยไปเป็นเพื่อนผม ส่วนสองคนนี้ให้กลับไปก่อน ได้ครับ วันชัยหันไปสั่งเจ้าหน้าที่ทั้งคู่แล้วสาวเท้าเดินตามชานนท์ ชึ่งล่วงหน้าไปก่อนแล้ว ช่วงเวลาที่ชานนท์กำลังเดินไปพบปะพูดคุยกับทิดน้อย ชัชวาลที่กำลังอยู่ในห้วงแห่งความคับขัน ขอบคุณครับที่รับชม มาฟังต่อในเรื่องต่อไปครับผม